สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้ปามาสำรวจป่าครับ บนเขาเลยขึ้นเขาเลยครับวันนี้ มาหาเห็ดใบครับ มาเดี๋ยวนี้ก็เจอแล้วครับ ดอกบานมันครับ เจอดอกบานละ เอาครับ เอาไปแกงครับ ได้อยู่ นี่ครับ เจอดอกบานมันละ เอาละครับ เจอเห็ดระโงกเหลืองแล้วครับ สามดอกครับ นี่ อืมอยู่ลึกเกินครับ นี่ครับผม เอาใส่ในตะกร้าเลยครับ เอาครับเจออีกแล้วครับ ระโงกขาวครับผม เห็นบานมันครับ นี่ครับ ดอกบานเจ็ดใหญ่โอ้นี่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 ครับ อันนี้ดอกตูมมัน นี่ครับ ตูมบานอยู่นู่นทางอันหนึ่งครับ โอ้ไข่มันนี่ครับนี่ไข่ไข่ไข่มัน นี่ครับไข่เจ็ดใหญ่ครับ นู่นนี่นี่ไข่ นี่ นี่ครับ ไข่งามๆครับผม อุ้ยตกตก สองลูก บานมัน บานก็เอาไปแกงครับผม ดอกตุ้มๆอีกหนึ่งดอก นี่ครับ ดอกบาน นี่โอ้ลูกแมงกินสักหน่อย แย่งกันแย่งกัน เจออันเหลืองแหมแล้วครับ นี่ครับ เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง สองดอก สองดอกสวยๆ โอ้นี่ ลาด้วย ได้อยู่ครับอันนี้ สามดอกที่นี่ บาดเข้ามาเจอโคตรเห็บครับผม ปัด ใหญ่แต่ใหญ่ว่า เก็บครับเก็บครับโอ้ยใหญ่แต่ใหญ่ว่าครับเห็บ โอ้นี่ครับ ใหญ่ ดอกน้อยๆ อีกหนึ่งดอกเก็บไป เอาละครับ มาเจอหันแล้ว นี่ครับดอกสวยๆเลย ถืออันบานก็เก็บอันบานครับผม โอ้นี่นี่นี่มีเจ้าหมูมันอยู่ครับ นี่ครับมีเจ้าหมูมันอยู่ อีกหนึ่งดอกสวยๆ เอาครับเจอเห็ดถอบก็เอาเห็ดถอบครับผม เจอเห็ดถอบก็เอาเห็ดถอบครับ นี่ครับ ลูกขาวๆอยู่ นี่ครับ เก็บที่เดียว นี่ โอ้ อุ้ยล้นมือแล้วครับ โธ่ ล้นมือแล้ว เราก็ใส่ถุงก่อนครับ ยุงก็เยอะ เห็นมันยังน้อยอยู่ครับ ทางนี้นี่ ยังมีเก็บแหมเรื่อยๆครับเห็ดถอบช่วงนี้นี่ นี่ครับมาเจอไข่มัน เจอไข่มันอยู่หนึ่งไข่ ลูกใหญ่ๆ ก็หันแตกน้อยๆแล้วครับ ดอกนี่ดอกเจ็ดใหญ่ครับ เอาต้นมาแปะได้ อ๋อแมงกินเกามัน เอาครับ กำลังมุดออกดินครับ กำลังมุดออกดิน เห็นเห็ดถอบก็เก็บเห็ดถอบ นุ่มอยู่ครับ โอ้แมง แมงกิน แมลงกินมัน เห็ดท็อปก็เก็บเห็ดท็อปแฮม พอได้อยู่ เจอไข่มันครับ เจอไข่มัน เจอไข่มัน ดูครับดอกนี้แจ๊กใหญ่ อันนี้ก็เน่าไปแล้วครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ เออมาช้าไป ดอยนี่ นี่ครับ วันนี้เขาถมไว้ดีกว่าครับบอกกับคนอื่นมาหัน แค่นี้ อืม นี่ครับไข่มัน เอาแล้วครับมาเจอแหมแล้วครับ ไกลๆครับมาเจอครับ โอ้ สามดอกครับผม นี่ครับมีหนึ่งดอก อันนี้สองดอก สามดอกสวยๆ ดอกกำลังสวยๆ โอ้มีดมาไข่คมแล้วกัน นี่ โอ้แมงกิน แมงกินติ่มมันละ กินถุงเท้ามันละเอาออกเลยครับ อุ้ยตกตก สามดอก นี่ครับได้ประมาณเมื่ออีละ เห็ดถอบก็ได้ประมาณลิตรหนึ่งแล้วครับ เจอไข่มันแหมแล้ว ไข่เห็บไข่เห็บ สองไข่ โอ้โห เจียวเจียวเลย นี่ สองไข่ครับ เห็บไข่ขาว เจอแหมแล้วครับ บานหนึ่งไข่สองสามสามครับ นี่ครับผม ไข่มัน นี่ไข่มัน นี่ อันนี้ดอกน้อยๆมันครับ เก็บเลยนี่เนาะ ไข่มันไข่มัน แจ่มๆเลย ไข่มัน เงียบนะครับ มันได้ตามกล้องอะ มีอีกไหม ดูรอบๆ เจอแต่อันบานมันนั่นไงครับอันบานมัน อันบานอันบาน ก็จะเจอแต่ละอันนี่มันจะว่าใกล้ๆกันครับไกลครับ ดอยนี่มีสองสามแก่น ดอยนี่มีดอกสองดอกครับ เจอแล้วครับ เจอหนึ่งดอก นะครับมันบานอยู่ใต้ครับ มีอันจีมันอยู่หนึ่งดอกครับผม เก็บไปใกล้ๆได้เห็นดอกแล้วครับ มันออกมาแต่ด้วยครับ ไกลๆมาเจออีกนิดหนึ่ง นี่ครับมาเจอเห็นดอกนึงครับ เริ่มบานแล้วครับ เริ่มบานแล้ว ดอกเจ็ดใหญ่ สรุปผลงานครับผม เห็ดระโงกก็ได้ประมาณตะเอียครับ มันยังมาออกแต่นะครับอันนี้อันบานมันครับในตะกร้านี่ แล้วก็เห็ดถอบประมาณกิโลนึงครับ จะได้ก็ผมขอฝากคลิปนี้ไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางครับทางเพจก็พี่น้อยหาอยู่หากินครับ YouTube ก็พรานน้อยหาอยู่หากินครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ